สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพิจิก หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นคลิปการอ่านดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรัก สำหรับการอ่านดวงวันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง สวัสดีปีใหม่ชาวราศีพิจิกเป็นยังไงบ้าง หลังสงกรานต์ไม่สิไปเที่ยวสงกรานต์มาเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วตอนนี้หลังสงกรานต์เป็นยังไงบ้าง สบายดีกันไหมสำหรับใครบางคนอาจจะเพิ่งฟื้นจากไข้ก็ได้นะคะ เล่นน้ำเยอะไปหน่อย ตัวร้อนไม่สบาย หัวใจมันเต้นตุบตุบตับตับนะคะ คิดถึงใครหรือเปล่านะ สำหรับบางคนอาจจะมีของฝากติดไม้ติดมือหิ้วใครกลับมาด้วยนะคะ อะไรนะ โอท็อปหรือเปล่า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ หนึ่งตำบลหนึ่งคนนะคะ ไปมากี่ตำบลล่ะนะคะ <laughs> อ่ะแซวแซวอ่ะมาดูกันนะคะว่าพิจิกเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเช่นไรบ้าง สำหรับคลิปความรักแม่หมอทำแยกต่างหากนะคะ แต่ว่าเราจะพูดถึงความรักเป็นน้ำจิ้ม ทำให้ยั่วๆน้ำลายไหลกันนิดหน่อยนะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าเดือนพฤษภาคมนี้พิจิกจะเป็นเช่นไรบ้าง การงานการเงินความรักเห็นไหม ว่าแล้วนะคะ เสน่ห์รุนแรงทำร้าย คอลเลกชันมาเพียบเลย เก้าถ้วยเนี่ย หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ หนึ่งตำบลหนึ่งคนนะคะ บางทีเพื่อนฝากหิ้วมานะ แต่เรา ชิมก่อนหรือเปล่า <laughs> ยังไงนะคะ เพื่อนฝากติดต่อให้นะคะ แต่พอดีคนคนนั้นเขาอาจจะมาหลงไหลคุณนะคะ รู้สึกว่าคุณเนี่ยคารมดี อืม <laughs> พิจิก ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะ แม่หมอดูแล้วไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ เอ๊ะ <laughs> ยังไงนะ พิจิกบอกว่าสำหรับคนโสดนะ อาจจะบอกว่าโสดแบบมีอิสระนะคะ เลือกได้ก็เลือกไป อะไรแบบนี้นะ อ่ะ มา มาดูซิมีอะไรโดดเด่นนะคะ ช่วงจังหวะนี้ เป็นช่วงจังหวะที่ คุณมีศักยภาพที่ดีนะคะ มีความขยันขันแข็ง แล้วก็ จับอะไรเนี่ยไม่ปล่อยนะคะ บางอย่างมันอาจจะดูเหมือนยุ่งเหมือนยากนะ แต่ถ้ามาตกอยู่ในเงื้อมือพิจิกเนี่ยเรียบร้อยนะคะ เออ จากที่เป็นสิงโตดุดุก็กลายเป็นเมียวเมียวนะคะ เออ เป็นแมวได้นะคะ ปอกกล้วยเข้าปากเลยทีเดียวนะคะ มองว่าในความสำเร็จคุณจะต้องเข้าไปใส่ใจ คุณจะต้องเข้าไปจัดการ แล้วก็ต้องทำเองนะคะ จะฝากให้คนอื่นทำไม่ได้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าช่วงจังหวะนี้ต้องอยู่ในโหมดที่จริงจัง ที่จะจัดการนะบางเรื่องมันมันไม่ได้ง่ายมันดูเหมือนยุ่งยากด้วยซ้ำไป แต่เมื่อคุณตั้งสติตั้งสมาธิแล้วก็แน่วแน่ที่จะทำมันนะมันมีแนวโน้มของความประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีไพ่พระเกิดขึ้นด้วยพระสังฆราชเนี่ยทุกคนช่วงจังหวะนี้เรามีความเป็นผู้ใหญ่มีความนิ่ง มีคนมาขอคำปรึกษาจากเรานะคะหรือว่า เราอาจจะสอนหนังสือก็ได้ หรือว่า ปฏิบัติธรรมเยอะขึ้นสวดมนต์ไหว้พระเยอะขึ้นใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะขึ้น แม่หมอจำได้เนาะถ้าเป็นดวงไทยเนี่ยเหมือนแบบ ดาวเกตเข้ามาสนับสนุน พวกเรานะคะ ให้มีกำลังที่ดีนะคะดังนั้นกราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าช่วงจังหวะนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาเราได้ดีหรือเราเองนั่นแหละอาจจะไปให้คำปรึกษากับใครได้ด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ตัวตนได้เป็นอะไรนะคะได้เป็นเก้าถ้วย เอฟ ซี แฟนคลับเพียบนะคะรวมไปถึง ผู้หลักผู้ใหญ่คอย support เรามีความรู้สึกว่าเรามี back ที่ดีมีคนหนุนหลังมีคน support เรารู้สึกว่าเราเก่งอยู่ในจุดที่เราอยู่นะคะเรามั่นใจ แต่ถ้าเราออกจาก วงล้อมสายสิญจน์นี้เมื่อไหร่เรารู้เรารู้สึกทันทีว่าไม่ใช่ละ <laughs> เอ๊ะยังไงนะคะนั่นแหละ อ่ะไม่เป็นไร ยังไงนะคะ ดังนั้นไพ่ใบนี้จะบอกว่าอะไร เขาคืออย่าให้เราถือดีจนเกินไปอย่าอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกในจุดที่อยู่นะคะเพราะบางทีถ้าเราก้าวออกจากสายสิญจน์เราอาจจะเจอผีก็ได้ ดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องหาอะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมนะคะเหมือนเรียนรู้อะไรต่างๆนานา ให้เยอะๆนะคะเพื่อเป็นการ support ตัวคุณเองนะแต่ว่าช่วงจังหวะนี้มีเสน่ห์คุณน่ะดูเจ้าชู้นะพิจิกแล้วก็ดูเหมือนแบบ ตุ้ยนุ้ยขึ้นด้วยนะคะ อาจจะ มา drink มา drank มา dance อะไรอย่างเงี้ยเยอะนะคะเอออาจจะมีการกินเที่ยวหรือว่าปาร์ตี้เยอะ เข้าสังคมเยอะมีคนเข้ามานะคะ บางทีเราอาจจะดูเหมือนเจ้าชู้ดูเหมือนเจ้าสำราญก็แล้วแต่นะคะ อ่ะทีนี้มาดูซิว่าการงานเป็นยังไงการงานเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเกี่ยวข้องกับการสอนหนังสือให้คำปรึกษา The Hierophant นะคะเป็นที่ปรึกษามีกูรูผู้รู้มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาคอยสนับสนุนคอย support นะคะ งานใช้สติ ใช้ความนิ่ง ใจดีใจเย็นนะคะ อ่า มีสิ่งที่ดีๆนะแม่หมอมองนะคะแล้วก็เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำบางคนเนี่ยมีพระอะไรไปตั้งที่ทำงานด้วยนะคะ กราบไหว้บูชาเคารพหรือว่าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษาที่ดีเนี่ย ได้ดีนะคะแล้วก็งานประสบความสำเร็จ จากที่ทำมานานหรือแก้มาหลายรอบมันจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่า detail มันเยอะ ดีเทลรายละเอียดงานมันเยอะ หรือว่าคุณต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างเยอะไปหมดเลยนะคะ บางคนทำทั้งงานกลางวัน แล้วก็ทำทั้งงานกลางคืนนะคะ หรือว่าทำทั้งงานประจำ แล้วก็พอมากลางคืนอาจจะทำงานในส่วนของออนไลน์ก็ได้ หรืองานเสริมงานอะไรคือ ขยันนะนะคะ strength จับไม่ปล่อย ความสำเร็จคือจับไม่ปล่อยละเอียดยิบย่อย สุดๆนะ อ่ะ สู้ๆนะคะ มองเห็นถึงความสำเร็จถ้าคุณคิดจะทำอะไร แล้วคุณจับไม่ปล่อยนะ ประสบความสำเร็จแน่นอน ต่อมามาที่เรื่องการเงิน มีการเริ่มต้นเงินอะไรใหม่ๆ หนึ่งเหรียญที่เข้ามานะคะ มีคนหยิบยื่นเงินให้ บางทีเป็นโชคฟุกๆ เสี่ยงโชคแล้วได้ หรือว่ามีใครหยิบยื่นเงินเข้ามาให้ความช่วยเหลือ หรืออันเนี้ยเน้นเลย อาจจะเป็นธุรกิจงานใหม่ๆที่คุณทำ เน้นการลงมือทำ ดูดิ ไพ่มันคือไพ่มันเป็นไพ่ไม้ขึ้น นะ ธาตุไฟไพ่ไม้เกี่ยวกับงานนะคะ มองว่าคุณอาจจะเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆ มีเงินใหม่ๆเข้ามานะคะ ตรงนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดี ขอให้ปัวขอให้ปังนะทุกคน อ่ะ การเงินยังต้องควบคุมนะคะ strength รายรับรายจ่ายควบคุมให้ดีๆ อันไหนที่ยังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งใช้จ่ายไป ใช้จ่ายอย่างพระนะคะ พระใช้จ่ายเงินไหม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะ ค่อยๆนะคะ หรือว่าช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะ มีการเก็บเงินเนี่ยสะสมออมไว้เตรียมไปโรงเรียนอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ทำบุญขึ้น ใช้แบบ ตามสมควร ไฮโลแฟนนะคะ หรือว่าเราอาจจะไปซื้อตำรับตำราอะไรเยอะนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ก็มองว่าเป็นผลดี แค่ควบคุมในตัวรายจ่ายฟุ่มเฟือยอะ ราย รายจ่ายที่ยังไม่สมควรอะที่เราจะต้องจ่ายนะคะ แค่นั้นไม่มีอะไร ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินแล้วก็อาจจะมีโชคได้ด้วย ต่อมามาที่ความรัก เริ่มต้นที่คนมีแฟน พิจิกคนมีแฟนเป็นยังไง ช่วงนี้แฟน อารมณ์ร้อน หุนหันพลันแล่น พันแร่นนะทุกคน นะ ไม่แตะเบรกเลย คิดถึงก็มาหานะคะ กระโจนเข้ามาหาเลย แล้วทีนี้อาจจะเร่งรีบไปหน่อย บางทีก็หัวร้อนอารมณ์ร้อนนะคะ อาจจะเข้ามาแล้วพูดอะไรไม่เข้าหูเรานะคะ หรือ อาจจะมีประเด็นทะเลาะอะไรกันได้ ต้องระวัง บางทีอาจจะหึงหวงเราก็ได้เนาะ เออ เพราะว่าคุณดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ หรือเขาหัวร้อนเรื่องอะไรหรือเปล่า ดังนั้น ให้ระมัดระวัง ให้ตั้งรับให้ดีๆในสภาวะอารมณ์แฟนของเรานะคะ บางทีอาจจะมาพูดทำให้เราเสียความรู้สึกก็ได้ หรือว่าเวลาทะเลาะกัน หรือว่าทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีความห่างไกลกันนะคะ นานๆเจอกันที พอห่างกันก็คิดถึงคิดวนคิดซ้ำ อาจจะมีใครแบบคิดวนคิดซ้ำอ่ะ กังวลว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะมีใคร ดูเหมือนแบบเสน่ห์แรงเกินไปนะคะ เออ ยิ่งอยู่ไกลยิ่ง รู้สึกว่าใจคอไม่ค่อยดีอ่ะ มันมีในเรื่องของความหึงหวง ช่วงจังหวะนี้ต้องใจเย็นๆเนาะ อ่ะ ต่อมาคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาอาจจะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ โดยที่เขาไม่ได้บอก เขาคิดจะมาเขาก็มา ไม่ได้บอกกล่าวอะไรกันเลย นานๆเจอกันทีบางคนเนี่ยเป็นคนไกลกัน หรือว่ามีการทักทายเข้ามาโดยที่ไม่ได้มีการบอกกล่าวอะไร แล้วเป็นช่วงจังหวะที่พิจิกมีเสน่ห์นะคะ แม่หมอมองเห็นถึงความหึงหวงที่เขาอาจจะมีเข้ามา คือเหมือนแบบเขาไม่อยากเสียคุณไปอ่ะ เขาจะต้องเข้ามาโลดแล่นในช่วงจังหวะนี้ แล้วบางทีเข้ามา โลดแล่นแบบผิดวิธีนะคะ เออ เข้ามาแล้วพูดจาทำร้ายจิตใจทิ่มแทง ประชดประชันเก่งเหลือเกินนะคะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เราเสียความรู้สึกกันได้ แต่เดี๋ยวสุดท้าย จะค่อยๆคุยกันได้เองนะคะ อืม คุยกันแบบเป็นผู้ใหญ่ ต่อมามาที่พิจิก คนโสด คนโสดเป็นยังไงนะคะ คนโสดโอเค ช่วงจังหวะนี้ มันก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆ เรา เราก็มีคอลเลกชันของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีใครบางคนที่อยู่ดีก็ มาอยากได้เราเป็นแฟนนะคะ มากระชากเราลงจากคาน ทั้งๆที่แบบ เราครองคานนี้มาหลายปีแล้วนะคะ เออ ไม่ถามเราเลยว่าเราอยากจะลงหรือเปล่านะคะ แต่เขาแบบ เอาไม้สอยเราเหมือนเราเป็นมะม่วงอะทุกคนนะคะ เออ คืออยากได้เรา อยากคุย เธอต้องเป็นแฟนฉัน ตอบตกลงมาสิ ตอบตกลงมาสินะคะ พิจิกคนโสด คือคอลเลกชันเยอะนะ ช่วงจังหวะนี้ เราเองก็รู้สึกหวั่นไหวอยู่เหมือนกันนั่นแหละ แต่ใจเราอ่ะมันยังคาราคาซังอยู่กับคนที่เราเคยแอบชอบคนเก่า หรือว่าอาจจะเป็นแฟนเก่าเราก็ได้นะคะ สำหรับบางคนต้องบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะ move on ปากอาจจะบอกว่า move แล้ว move แล้วนะคะ ไม่รู้ว่า move ไปบ้านเขาหรือเปล่าหรือยังไงนะ แม่หมอมองเห็นนะ หรือบางทีคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นความรักที่เป็นทางไกลเนาะ พูดคุยกัน แต่แบบ คือยังไม่ได้รู้จักดีเทลอะไรเลยนะ นะคะ พิจิกเองก็อยากที่จะค่อยๆดูกันไปได้ไหมอ่ะ เออ ไม่ใช่แบบ จะมาเอาคำตอบจากพิจิกเดี๋ยวนี้ ต้องเป็นแฟนกับฉันเดี๋ยวนี้อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ามันก็มันก็พูดยากนะคะในฐานะที่เป็นพิจิกที่มีตัวเลือกมี เอฟ ซี แฟนคลับเยอะแยะอะไรมากมายแล้วก็ ดูเหมือนว่าคุณเป็นคนของประชาชนด้วยแล้วตัวคุณเองอะต้องวางตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อีกต่างหากนะสำหรับบางคนนะคะหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับ คนที่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ เออมันก็อาจจะมีความนิ่งอะไรที่เกิดขึ้นอยู่เหมือนกันในระหว่างคุณกับเขา อ่ะค่อยๆดูกันไป มีแนวโน้มนะคนโสดเราอาจจะเจอใครที่อายุมากกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวหรือเราอาจจะไปเกี่ยวข้องกันใน การเรียน การทำงานเป็นที่ปรึกษาอะไรกันและกันได้ด้วยนะคะแต่ไพ่ใบนี้ก็คือมีใครบางคนจะมาจู่โจมหัวใจของเรานั่นแหละ อ่ะต่อมา มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกหรือแนะนำอะไรพิจิกนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ขอหนึ่งใบ แปดไม้ หลายๆอย่างมันรีบเร่งไปหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะของการขยับขยายการเติบโตหรือการโยกย้ายได้ด้วยนะคะช่วงจังหวะนี้หลายๆอย่างผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะดังนั้น คว้าไว้ให้ทันโอกาสต่างๆนานาที่มีเข้ามาอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งเหนื่อยนะ คว้ามันไว้นะคะโอกาสพุ่งตรงเข้ามาแล้วยิ่งเป็นในเรื่องของการงานมันเป็นการงานที่เติบโตและต่อยอดอย่างรวดเร็วคุณอาจจะมีออเดอร์ปัวๆปังๆเข้ามาทางออนไลน์ก็ได้หรือมีใครติดต่องานอะไรของคุณเข้ามาเป็นช่วงจังหวะของการขยับขยายจริงๆขอให้ราศีพิจิกมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาไว้มาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ